ความรักคืออะไรรู้หรือเปล่า
ไม่รู้
ความรักมันก็เหมือนตด ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็น แต่มันก็มีอยู่จริง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ครอบครัวตัวกลม จะพาทุกคนมาทานข้าวเหนียวทุเรียนนี่ครับ นี่ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ สูตรครอบครัวตัวกลม อืม อร่อยหวานมัน ฟินมาก ติดตาม ชมวิธีทำได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเลยครับ ใส่กะทิ ประมาณ กล่องหนึ่งครับ เฮ็ดบ่หลาย ใส่กะทิลงไป ตามด้วย ใบเตย ใส่เกลือเล็กน้อย น้ำตาล สามช้อน คนให้น้ำตาลละลาย ขออีกสักช้อน สูตรนี้เฮ็ดง่ายๆครับบ่ถึงห้านาทีก็ได้กินแล้ว หลังจากที่ น้ำตาลละลายแล้วครับ คนจนน้ำตาลละลายแล้ว คนแก๊สลงมาเบาๆ ครับ เอาข้าวที่เราเตรียมไว้ลงไป สีสวยๆ ให้น้ำท่วมข้าวจักหน่อยเด้อครับ เดี๋ยวมันสิซึมเข้าไปในข้าว ใช่ครับ แค่นี้ก็ได้กินแล้ว เฮ็ดบ่ยาก นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย รอสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยว น้ำกะทิมันสิซึมเข้า ในเนื้อข้าว สามารถเอาไปกินกับบักม่วงสุกหรือทุเรียนสุกได้ครับ สูตรนี้เฮ็ดง่ายๆ โอเคครับ ขั้นตอนต่อมาครับ คือการเฮ็ด น้ำทุเรียน ใส่กะทิลงไป แล้วก็ น้ำอ้อย ตามด้วยน้ำตาลครับ จักสองช้อน เกลือนิดหน่อย ไฟเบาๆด้วยครับ ไฟอ่อนๆ อย่าจะใส่ไฟแรง หลังจากนั้นก็คนๆให้ น้ำตาลละลายด้วยครับ อย่าลืมนะครับ ใส่ไฟอ่อนๆ ครับ หลังจากที่น้ำตาลละลายแล้วครับ ก็ใส่ทุเรียนลงไป เนื้อทุเรียนฉีกใส่ลงไป คนทุเรียนใส่ทุเรียนที่สุก สุกเละๆนะครับ สุกจนใกล้เละ มันสิเฮ็ดให้น้ำทุเรียนเข้มข้นนี่ครับ ก็สิได้น้ำทุเรียนหอม หอมกลิ่นทุเรียนมาก ไว้ถ้าไปราดกับข้าวเหนียวมูนโอเคครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตักน้ำทุเรียนมาราดลงในข้าวเหนียวกะทิสดที่เหลือราดลงไป โอเคครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยวิธีเฮ็ดข้าวเหนียวเป็นสีไปเบิ่งได้ในคลิปก่อนๆนะครับ เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ